สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเดิมนะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของ Calvin Klein นะครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของ CK นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Eternity for Men Flame นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหอมในระดับ EDT นะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายนะ น้ำหอมตัวนี้เปิดตัวเมื่อปี 2019 นะครับ Perfumer ก็คือคุณโลคองเลแกเน็กนะ ส่วนใน Top Note นะครับ ก็มี Pineapple คือสับปะรดนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ ต่อมา Middle Note ก็มีแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ คือ Rosemary นะ ส่วนใน Base Note นะครับ ก็จะมี Amber มี Leather แล้วก็มี Labdanum ก็คือเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งนะครับ คือถ้าเรานึกถึง CK เนี่ย เราจะนึกถึงน้ำหอมที่ออกไปในโทน สดชื่น แนว fresh แนวใช้ง่ายๆ พวก CK1 CKB CK Go อะไรประมาณนั้นใช่ไหม แล้วก็น้ำหอมกลางคืนเนี่ย จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่ง ผมตอนนั้นเนี่ยที่ไปดูเนี่ย คือเป็นได้ลองกลิ่นแล้วมันเป็นกลิ่นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นน้ำหอมกลางคืนที่ใช้ง่ายกลิ่นหนึ่งนะครับผมนะ เปิดตัวมาด้วยกลิ่นของสับปะรดนะครับ ที่สดชื่นมากเลยนะครับ เป็นกลิ่นออกแนวจุซซี่ เป็นสับปะรดที่มีความฉ่ำนะครับ เป็นกลิ่นแบบสับปะรดแบบเปรี้ยวอมหวานนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย กลิ่นของโรสแมรี่อะครับ มันจะเป็นกลิ่นออกแนว herbal นะ มีความอโรมาแล้วก็บวกกับความเผ็ดนิดๆนะครับ เป็นเผ็ดที่ไม่ใช่เผ็ดร้อนนะครับ เป็นเผ็ดออกแนว เผ็ดแบบสมุนไพรอะครับ แล้วผมก็จะได้กลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นหนังที่อยู่ใน base note ที่มันตีขึ้นมานะครับ เป็นหนังที่ กลิ่นไม่ได้รุนแรงแล้วก็ไม่ได้เข้มมากจนเกินไปอะนะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความอุ่นขึ้นมานะครับ จากตัวของ amber นะ คือ amber เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ออกแนว sweet บวกกับกลิ่นแบบในโทนอุ่นๆนะครับ เป็นกลิ่นหนังที่ใช้ง่ายแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็นสับปะรดที่ให้ความ fresh ขึ้นมานะ คือช่วง top note จนถึง middle note ของกลิ่นเนี้ย มันจะออกไปในทางน้ำหอมกลางวันนะครับ นะ แต่พอ middle note มาจนถึง base note เนี่ย มันจะค่อนมาทางเป็นน้ำหอมกลางคืนแล้ว ซึ่งกลิ่นเนี้ย ถ้าดูเนี่ย จากสีจากขวดมันนะครับ ก็คือจากชื่อรุ่นนะเนาะมันก็ต้องเป็นน้ำหอมที่ออกไปในโทนกลางคืนนะครับ เป็นกลิ่นอุ่นๆที่ใช้ในอากาศที่ไม่ร้อนใช่ไหมแต่ด้วยความที่มันเปิดตัวมาด้วยสับปะรดมีความโรสแมรี่อะไรประมาณนี้ มันจะ เหมือนจะใช้กลางวันพอได้นะครับ คืออาจจะใช้แบบอยู่ในที่เย็นๆ เช่นในออฟฟิศ นะครับ ในห้องแอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ากลางคืนนี่คือฉีดได้เลยนะ ฉีดไปเที่ยวกลางคืนไปผับไปบาร์ไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์อะไรประมาณนี้ได้นะครับ และกลิ่นนี้เนี่ย ด้วยความที่ มันมี หนังอะเนาะมันก็จะมีความเหมือนกับออกแนว smoke นะครับ แล้วก็บวกกับความเป็น labdanum เนี่ยมันจะมีออกแนวเป็นยางไม้มีความเป็น woody นะครับ คือมันจะเป็นกลิ่นแบบหนังบวกกับ smoke แล้วก็ woody ไปจนถึง เป็น skin scent เลยนะครับตัวนี้ แล้วด้วยความเป็น EDT อ่ะนะมันก็อยู่ได้ 6 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าโอเคนะครับในระดับ EDT อ่ะนะ เพราะพวกโน้ต amber พวกโน้ตหนังอ่ะมันทนอยู่แล้วประมาณนึงอ่ะนะครับ เป็นกลิ่นที่ ใช้ง่ายแล้วกันเป็นน้ำหอมกลางคืนสำหรับ คนที่อยากเริ่มใช้น้ำหอมกลางคืนนะครับ แล้วก็คือถ้านึกถึงผู้ชายที่ใช้กลิ่นนี้ก็จะเป็นผู้ชายที่อาจแต่งตัวดีหน่อยนะครับ ใส่เสื้อเชิ้ตปลดกระดุมบนสัก 2 เม็ดอะไรประมาณนี้ แล้วก็เที่ยวกลางคืนกับเพื่อนไปสังสรรค์ไปเฮฮากับเพื่อนอะไรประมาณนี้ แต่คือไม่ใช่คนที่ดื่มหนักละกัน ไปดื่มอาจจะดื่มสัก 2 แก้ว พอเป็นพิธีหรือเต็มที่ไม่เกิน 3 แก้วอะไรประมาณนี้นะ คือไม่ใช่แบบเป็นนักดื่มที่แบบเมาจนหัวลาน้ำอะไรขนาดนั้นนะครับ คือกลิ่นเนี้ย นะครับ อย่างที่บอกคือด้วยความเป็น CK มันก็ยังมี character ของความเป็นน้ำหอมสดชื่นอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าชื่อมันจะ Flame อะนะ มันก็ไม่ถึงกับแบบ เผ็ดร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับ Davidoff อะครับ ถ้าเรานึกถึง Davidoff เราก็จะนึกถึงน้ำหอมโทนสดชื่น เช่น Cool Water ใช่ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะทำรุ่นอื่นๆออกมาก็ยัง พอมีกลิ่นที่ออกแนว fresh ขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ เอาว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ใช้ง่ายแล้วกัน แล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนกว่าพวก CK ทั่วไปอะครับ พวก CKB CK1 อะไรพวกเนี้ย กลิ่นพวกนั้นนะเป็นกลิ่นใช้ง่ายก็จริง แต่คือสำหรับผมอะผมคิดว่ากลิ่นมันไม่ค่อยทนกับผิวผมเลยนะครับ คือใครอยากได้แบบ น้ำหอมกลิ่นที่ติดทนมาหน่อย แล้วก็อยากได้แบบน้ำหอมกลางคืน แต่ก็ไม่อยากได้แบบหนักเกินไปจนกระทั่งแบบ ฉุนหรือแบบ เข้มขนาดแบบน้ำหอมนิชอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ นะ หอมนะ คือด้วยความที่มันมีสับปะรดอ่ะมันมาช่วยนะครับ กับโรสแมรี่ที่ออกแนว มีความอโรมาเนาะมันก็ดูให้กลิ่นไม่เข้มจนเกินไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ไปลองนะครับกันได้ที่เคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะยังมีอยู่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อ 2019 นี่เองนะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ